นี้น้องมนก็มากับน้องยอนนะคะน้องยอนเป็นคนขับรถ ปุยาปมอมสวัสดีนะคะทุกคนวันนี้น้องมนก็จะพาทุกคนนะคะเดินทางกันนะคะทุกคนซึ่งไปที่วัดปางยองนะคะทุกคนวันนี้เขาจะมีการทำเป็นปอยส่างลองนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูประเพณีของคนที่นั่นนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะทุกคนวันนี้น้องมนก็เดินทางผิดๆถูกๆนะคะตอนแรกนัดกับเพื่อนไว้ทีนี้เพื่อนไปก่อนนะคะน้องมนก็เลยหาเส้นทางไม่เจอนะคะหลังๆก็เลยให้เขามารับอีกทีหนึ่งนะคะทุกคนตอนนี้เดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนเราก็กำลังจะเดินทางไปที่ปางยองนั่นเองค่ะอันนี้ก็คือระหว่างการเดินทางนะคะทุกคนคือน้องมนมาคนเดียวนะคะตอนแรกหาทางไม่เจอนะคะเกือบหลงทางทีนี้ก็เลยให้พี่เขามารับอีกทีนึงนั่นเองนะคะทุกคนก็เลยมากับพี่ๆเขานะคะที่นี่เลย รถไปกันประมาณหกเจ็ดคันนะคะทุกคน
แต่ว่าไม่พอสักขา
อ่า อันนี้คือที่เขาขุด ทรายนะคะทุกคนดูดูดู ตอนนี้นะคะน้องมนเขาได้เดินทางมาถึงที่หมู่บ้านพงหะนะคะซึ่งเป็นเส้นทางที่ผ่านที่จะไปวัดนั่นเองนะคะทุกคน โอ้แต่ หมู่บ้านเขาสวยนะคะทุกคน อ่าเราดูว่าเขาจะไปทางไหนกัน ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านหนองฮีนะคะที่เรากำลังเดินทางมาถึง โอ้หมู่บ้านของเขาทุกคน บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ไปกันต่อนะคะทุกคนเส้นทางเราอีกยาวไกลนะคะยังไม่ถึงง่ายๆเลยนะคะทุกคนเดินทางประมาณ หนึ่งชั่วโมงนั่นเองนะคะ เราต้องเข้าสู่เส้นทางธรรมชาติที่แบบ <laughs> โหดๆอีกแล้วนะคะทุกคนก็คือทางวิบากนะคะเวลาน้องมนต์ขับไปทางไหนนะคะทางนี้จะวิบากตลอดเลยนะคะ มาค่ะทุกคนลุยกันเลยนะคะ นี่ โอ้รถไปถ้ามีรถใหญ่ผ่านคันนึงนี่คือ เป็นหมอกควันเต็มเลยนะคะ <laughs> มองไม่เห็นทางเลยก็ว่าได้ ดูนะคะทุกคนเส้นทางที่เราไปคือดินแดงนะคะแล้วก็ตอนนี้คือมีผู้ที่เดินทางไปปอยเนี่ยเยอะมากเลยนะคะ โอ้โหนี่ก็จะเต็มคันรถเลยนะคะทุกคน อ่านี่เลย <laughs> ไปกันต่อเลยนะคะทุกคนก็เส้นทางก็จะวิบากหน่อยแต่ก็สนุกสนานแล้วก็ท้าทายนั่นเองนะคะ ดูนะ มีรถผ่านปุ๊บนี่คือเป็นอย่างนี้เลยทุกคนโอ้โหเส้นทาง มองแทบไม่เห็นกันเลยนะคะ ข้างๆนี้ก็จะมีการทำเป็นไร่สับปะรดนะคะทุกคนดูนะคะกว้างมากเลย ส่วนมากเขาบอกว่าสับปะรดทางนี้จะออกรสชาติแบบหวานๆหอมๆนะคะ ที่เขาเอาไปขายกันในเมืองtangyanนั่นเองนะคะ กว้างมากเลยทุกคนดูทางฝั่งนู้นดอยฝั่งนู้นก็เป็น ที่ปลูกสับปะรดเหมือนกันนะคะ เส้นทางของเรานะคะ ทุกคนเหมือนกับเอ่อหิมะตกเลยนะคะดู ต้นไม้ขาวสลุดเลยนะคะทุกคน ไม่ใช่อะไรนะคะที่จะเป็นฝุ่นในเส้นทางที่เขา เวลามีรถผ่านเยอะๆแล้วมาฝุ่นไปก่อนนะคะ โอ้สุดยอด มองไม่เห็นเส้นทางแล้ว
ดูนะคะทุกคนเขาแบกเด็กอ่อนมาด้วยอะตอนแรกนึกว่าเขาเอาอะไรมาข้างหลังเขาแบกเด็กมาด้วยนะคะทุกคนดูบรรยากาศสองข้างทางดีมากเลยนะคะบรรยากาศเย็นๆค่ะทุกคนตรงนี้สองข้างทางเต็มไปด้วยต้นสนนะคะทุกคนอากาศดีมากๆเลยนะคะ
ผู้ที่ไปทำบุญนะคะ เยอะมากๆเลยนะคะ ทุกคน โอ้โห ดูดูดู โอ้ฝุ่นไม่ธรรมดานะคะ พอไปถึง เดี๋ยวถ้าเราไปถึงงานคือ เส้นผมก็จะแดงไปหมดนะคะหนูน้องมนว่า อันนี้จะเป็นสวนเอ่อเป็นไร่ส้มนะคะ ทุกคนเต็มไปเป็นภูเขาอย่างนี้เลยนะคะ ดูดูดูเขากำลังเริ่มทำนะคะ ทุกคน โอเค เราไปกันต่อเลยนะคะ ตอนนี้นะคะน้องมนต์เขาเดินทางมาถึงที่หมู่บ้านทรายเขานะคะ นี่นะคะทุกคนบรรยากาศในหมู่บ้านของเขาตรงนี้สุดก็จะดีมากๆเลยนะคะเต็มไปด้วยต้นไผ่นั่นเองนะคะ หมู่บ้านห้อมล้อมด้วยต้นไผ่นั่นเองนะคะ ดูหมู่บ้านของเขานะคะทรายขาวค่ะ หมู่บ้านทรายขาว โอ้ปลูกผักไว้เยอะมากเลยนะคะ ทุกคน กลัว
ทางนี้นะคะทุกคนเขาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอะไรอย่างนี้นะคะปล่อยตามธรรมชาตินะคะทุกคนเขาจะไม่ไม่ขังเอาไว้นั่นเองนะคะเขาก็จะปล่อยตามแบบนี้เลยวัวจะได้อารมณ์ดีนะคะ
นี่นะคะทุกคนน้ำใสมากเลยนะคะดูดูดู โอ้น้ำเขาใสมากเลยเป็นน้ำภูเขานะคะทุกคนจะออกจากภูเขาลงมานั่นเองนะคะ
ไปกันต่อเลยนะคะทุกคนเส้นทางของเรามีสีสันเต็มไปหมดเลยนะคะนี่สองข้างทางแบบนี้เลยนะคะ
ว้าวคอกวัวตรงนี้อลังการใหญ่มากเลยนะคะ เลี้ยงวัวได้เป็นร้อยเลยอะ
ตอนนี้นะคะทุกคนน้องมนก็ได้เดินทางมาถึงที่หมู่บ้านปังยองแล้วนั่นเองนะคะหมู่บ้านของเขาเล็กๆมีอยู่แค่ไม่กี่หลังคาเรือนนะคะแต่ก็บรรยากาศดีนะคะทุกคน
ก็ได้เดินทางมาถึงที่วัดปังยองแล้วนะคะทุกคนก็คือคนเยอะมากนะคะดูรถนะคะทุกคนโอ้ยยังกับเป็นที่เต็นท์ขายรถเลยนะคะดู มากเลยนะคะ แต่รู้สึกว่างานของเขาใหญ่มากนะคะทุกคนเพราะเป็นงานปอยส่างลองที่สนุกสนานแล้วมีคนเยอะมากที่สุดเลยนะคะดูรถนะคะทุกคนโอ้โหกองทัพรถก็ว่าได้ กองทัพรถ ตอนนี้น้องมนเดินเดินเอานะคะทุกคนเดินลงนะคะเพราะว่าข้างล่างเขาจะมีเป็น ทางน้ำนะคะทุกคนซึ่งเวลาเราขับรถขี่รถกันสองสามคนอะไรอย่างนี้นะคะมันก็จะลื่นใช่ไหมคะเขาก็เราก็จะลงไปนั่นเองเราลงเดินนะคะ ดูดูดู เขาลูกเหลามากค่ะ
tangyan มาค่ะ
tangyan โอ้ไกลเหมือนกันนะเนาะ
ยังไม่ปอ
เออค่ะก็ยามมาปีหน้าเป็นปีแรกเลยค่ะมาเนี่ย อืมดูพี่ๆเขาขับมาเขาก็นั่งมอเตอร์ไซค์มากันนะคะก็คือจะต้องผ่านจะต้องผ่านน้ำนะคะทุกคนเขาก็เลย ลงเดินกันก่อน เราจะต้องเดินข้ามสะพานเล็กๆนะคะ เอ้ยไปกันเลยทุกคน คนโอ้โห รถเป็นหลายร้อยคันนะคะเกือบจะเป็นที่เต็นท์ขายรถก็ว่าได้ เยอะมากทุกคน ก่อนที่เราจะเดินเข้างานนะคะทุกคนก็เรา <laughs> มีสะพานไม้ด้วยนะคะก็คือมีปลาด้วยนะคะเขาสามารถมาหาปลามาจับปลาได้ด้วยนะคะเขาว่า โอ้แต่น้ำใสมากเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปในงานก่อนนะคะ เพราะว่าในงานวันนี้คือคนเยอะมากนะคะ ทุกคน แล้วก็รถก็เยอะ คนก็เยอะนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูบรรยากาศในงานนะคะ ว่าเป็นจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ทุกคน ไปดูว่าเขามีอะไรมาขายบ้างข้างในนี้นะคะ ดูดูดู
พอเราเข้ามาถึงในงานนะคะ นี่จะเป็นบรรยากาศในงานนะคะ ทุกคนเป็น งานปอยส่างลองในชนบทเล็กๆที่อยู่ในหมู่บ้านบางหยองนั่นเองนะคะ ทุกคนอันนี้เป็นปลาส้มนะคะของชาวไทยใหญ่ทางนี้นั่นเองนะคะ ส่วนมากตรงนี้จะเป็นหมู่บ้านไทยใหญ่นะคะ ขึ้นต้นด้วยชื่อก็จะรู้อยู่แล้วนะคะ เป็นปังหยองปังหยองนี่คือเป็น ภาษาไทยใหญ่นะคะ นี่ทุกคนของขายเยอะมากเลยนะคะ มีทั้งผลไม้มีทั้งของกิน ทางนู้นมีสะพานเชื่อมต่อไปทางนู้นด้วยนะคะ งานของเขากว้างนะคะ ทุกคนอยู่ตั้งแต่ทางนี้แล้วก็ ต่อไปทางนู้นด้วยนั่นเองนะคะ ทางนี้จะเป็นอาหารการกินทุกชนิดเลยนะคะ แล้วก็ส่วนทางนู้นก็จะเป็นการเล่นเกมการเล่นอะไรต่างๆนานานะคะ ทางนู้นนั่นเองนะคะ ทุกคนนี่เวลาเขาข้ามสะพานมาสะพานโยกไปโยกมาน่ากลัวนะคะ ทุกคนโอ้ของกินคือน่ากินนะคะ เดี๋ยวเราเดินเที่ยวข้างในงานก่อนนะคะ ไปดูว่าข้างในงานเขามีอะไรขายบ้างนะคะ ทุกคนวันนี้น้ำมนต์เขามากันเช้านะคะ ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวมาดูว่าเราจะกินอะไรบ้างนะคะ โอ้โหไปทางไหนนะคะ ทุกคนหันไปทางไหนคือปลานะคะ ปลาส้มทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกคนสีสันน่ากินมากเลยนะคะ มีปลาส้มไม่พอนะคะ นี่คือกุ้งส้มนะคะ ทุกคนเป็นกุ้งเล็กๆนะคะ ที่เขาเอามาทำเป็นแบบส้มนั่นเองนะคะ ดูทุกคน เดี๋ยวเราเดินไปทางนู้นกันต่อนะคะ เป็นถังเป็นถังนี้เลยนะคะ ทุกคนเขาทำไว้นะคะ เขาก็เอามาขายต่อคือคนซื้อเยอะอยู่นะคะ ทุกคน
รู้สึกว่างานตรงนี้คึกคักมากเลยนะคะ แล้วก็คนก็เยอะด้วยนะคะ ตรงนี้เขาก็จะมีการขายนะคะ ทุกคนเป็นเอ่อข้าวและฟืนอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีข้าวแค้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวแค้วนะคะ ทุกคนเป็นของชนเผ่าไทยใหญ่นั่นเองนะคะ ที่เขาทำขึ้นมาแล้วก็เอามาขายในงานนะคะ เวลามีงานพลาดไม่ได้นะคะข้าวแค้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมนะคะ ทุกคนน้องมนพาไปชมบรรยากาศในงานข้างในก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาชิมอาหารแถวๆพวกนี้นะคะ ว่ามีอาหารอะไรที่อร่อยนะคะ อันนี้น้ำอ้อยนะคะ ทุกคนอ้อยคั้นแบบสดๆเลยนั่นเองนะคะ โอ้ยนี่นี่อันนี้เครื่องเครื่องที่เขาทำอ้อยนะคะ ดูน้ำอ้อยนะคะ ทุกคนน่ากิน เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ ไปก่อนไปก่อน <laughs> เห็นของกินแล้วอยากหยุดนะคะ ทุกคน เออเดี๋ยวน้องมนพาไปชมก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเนาะ
โอ้ยาสมมาละ สมตวกลงในดีนี้มาละ
อันนี้กุ้งส้มปลาส้มนะคะ
บอกว่าไม่ลักไปมาตวกเอมาเลย
เขาใส่เป็นขวดอย่างนี้ขายเลยนะคะ
ปลาเสื้อมันน้องไอ้กันยอง
ขายขวดที่อื่นได้
อันนั้นหนึ่งขวดในสามเองฮะอันนั้นสองเอง
อ๋อดู เขาขายเป็นขวดนะคะ ทุกคนสองเหงห้าประมาณสองพันจัดนะคะสองพันจัด ยี่สิบกว่าบาทดูมีปลาเล็กๆด้วยทุกคน ปลาส้มเล็กๆนะคะเอามาทำเป็นขวดนี้ด้วยเลย
เมืองซื้อเมืองอดค่ะ อันนั้นนั้น
โอ้ อันนี้เตานะคะ ทุกคนเตา งานของเขากว้างมากนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในอีก อันนี้โซนกับข้าวโซนอาหารนะคะ มีของหวานด้วย นี่ของเปรี้ยวของโอ้ของดอง อ่านี่ก็เป็นเนื้อส้มเหมือนกันนะคะทุกคนเนื้อส้มแต่เขาไม่ได้ใส่มาเป็นมัดนะคะ อ๋ออันนั้นปลาส้มนะคะทุกคนแล้วก็มีหมูแล้วก็มีเนื้อวัวนะคะ น่ากินนะคะ เราเข้าไปทำบุญที่วัดก่อนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราค่อยออกมาอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็มาชิมอาหารนะคะ ว้าว เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างใน ไปเลยค่ะทุกคนไปทำบุญกันนะคะ เราไปทำบุญไปไหว้พระก่อนนะคะ ทุกคนมาเยือนที่วัดแล้วต้องไปไหว้พระก่อนนะคะ อันนี้ก็ข้างในจะมีส่างลองนะคะ ที่เขาจะบวชนั่นเองนะคะ ดู เดี๋ยวเราดูส่างลองข้างใน ข้างในมีส่างลองด้วยนะคะ นี่สำคัญอ่ะ อ่า นี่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  ดูนะคะ ทุกคน คนเยอะมากเลยนะคะ ไม่มีทางเข้าไปในวัดเลยนะคะ ตอนแรกว่าจะเข้าไปทำบุญข้างในนะคะ ไม่มีไม่มีเส้นทางเข้าเลยนะคะ ทุกคน ต้องรอให้ตรงนี้ขยายตัวออกไปก่อนถึงจะเข้าไปนะคะ โอ้ เดี๋ยวเข้าไปดู โอ้ต่อค่ะ พอเราเดินมาทางนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่ที่เขาเอาไว้รับส่างลองนะคะ ที่จะบวชนั่นเองนะคะ ทุกคน โอ้ดูนะคะ เยอะมากพอสมควรเลยนะคะ ทุกคนเขา ดูนะคะ มีน้องๆข้างใน อันนี้คือเขากำลังจะบวชนะคะ ทุกคน เออเขาจะบวชนะคะ เขาก็จะ มีการมาทำส่างลองนั่นส่างลองก่อนนะที่จะบวชนั่นเองนะคะ สวยงามมากทุกคน ข้างในนี้ก็จะเป็นที่นอนของเอ่อส่างลองนะคะ หรือว่าคนที่เขาจะบวชนั่นเองนะคะ แล้วก็มาแต่งตัวกันที่นี่นะคะ เดี๋ยวน้องมนพาไปชมบรรยากาศในการแต่งตัวส่างลองนะคะ ดูบางคนแต่งเสร็จแล้วสวยมาก เดี๋ยวเราไปดู การแต่งกายของส่างลองนะคะทุกคน ตอนนี้เข้าได้แล้วนะคะ กว่าจะเข้าได้นะคะ ทุกคน รอเป็นชั่วโมงนะคะ คือคนเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปทำบุญข้างในก่อนนะคะ ทุกคน เออ นี่เข้าได้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาทำบุญกันที่นี่ต่อในนะคะทุกคนตรงนี้
ใจสั่งจอ นางอ่อนคือใจสั่งจอนางอ่อนคือคนโคนางเมืองเวียงเมืองลาอะไรมาหรือกันเดมีมาใจโม
จะเป็นสถานที่ถวายปัจจัยนั่นเอง
ใจโมมาหรือมาด้านเงินสองเองจับสองเองเปีย
เดี๋ยวเรามากินของดองดีกว่านะคะทุกคนกินของเปรี้ยวดีกว่านะคะ ซีดน้ำลายนะคะทุกคน โอ้ อันนี้หมักหลอดนะคะทุกคนน่ากินมากเลยอ่ะ
เก๋งมะม่วง
อันนี้
อ้อย
สับปะรด มะม่วงนะคะมะม่วงได้อยู่ขายค่ะ เอาสองเหงค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราจะเอา มะม่วงนะคะทุกคนสองพันจัดนะคะ สองพันนะคะทุกคนเดี๋ยวเราเอาไปชิมกันก่อนนะคะเออเดี๋ยวเราไปกินอาหารข้างในด้วย อันนี้ก็คือของหวานนะคะทุกคน ของหวานแต่น้ำแข็งนี่คือเขายังใช้น้ำแข็งแบบนี้นะเป็นก้อนใหญ่ๆนะคะทุกคนถ้าเอาเขาก็จะ ขูดน้ำแข็งออกมาเป็นก้อนเล็กๆๆนั่นเองนะคะเพื่อผสมให้มันเย็นสดชื่นนั่นเองนะคะ มาดูร้านนี้นะคะทุกคนร้านนี้มีส้มตำด้วย <laughs> ค่ะ พี่อือขายค่ะส้มตำพี่อือขายค่ะ ป้อยสองเหงก็ประมาณครกละสองพันจัดนั่นเองนะคะทุกคน ดูสาวสวยไปซื้อ
ป้ามใส่ถูกสองนั่งเลยเอาถูก
จงหวานค่ะพี่ จงหวาน <laughs> มาดู มาดูหน้าส้มตำหน่อยนะคะทุกคน
เจียกไข่เจียกมันเพราะอันเพราะเป็นตามส้มเมืองไทยเบิ่งหำเจียกใส่ชอบนี่
อ่า
เมืองไทยไว้เบิ่งเจียก
อ๋อป้าเขาบอกว่าถ้าเป็นแบบของไทยนะคะเขาจะไม่ใส่ซอสนะคะทุกคนถ้าเป็นของทางนี้ถ้าเป็นคนทางนี้เขาชอบกินซอสด้วยนะคะก็คือใส่ซอสพริกเข้าไปนั่นเองนะคะ ว้าน่ากินมากเลยอ่ะ
ขายว่าว่าขายว่าเราอันตักเสียงกันได้ค่ะว่ามันด้วย
เอาดูดูสีสันน่ากินมากทุกคน นี่นะคะทุกคนส้มตำเรามาแล้ว เดี๋ยวเราลองชิมดูนะคะ แต่หน้าตาน่ากินมากเลยนะคะ ทุกคนชิมก่อนชิมก่อนนี่เลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราลองชิมดูก่อนนะคะ ว่าจะอร่อยขนาดไหนนะคะ ทุกคน ชิมดูก่อน อืม อุ้ยแซ่บแบบทุกคนอร่อยมากเลยนะคะ อร่อยอีกแบบหนึ่งนะคะ ทุกคนตรงนี้เขาจะใส่ซอสด้วยนะคะ เมื่อกี้น้องมนต์ให้เขาใส่ซอสจะได้ชิมดูนะคะ เวลาใส่ซอสกับไม่ใส่ซอสมันต่างกันยังไงนะคะ เข้มข้นมากทุกคน อร่อยมากเลยนะคะ หอม อืม เข้มข้นมาก อืม ชิมก่อน อืม จากนี้นะคะทุกคนหลังจากที่น้ำมนต์นะคะ เดินเที่ยวรอบงานนะคะ ทุกคนก็มาพักเหนื่อยกิน กินส้มตำกันก่อนนะคะ ทุกคนก็คือมากินข้าวนะคะ ทุกคนตอนนี้น้ำมนต์ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe น้องมนต์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการไปทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วนะคะน้ำมนต์ก็จะพาทุกคนนะคะ ไปเที่ยวที่ พระธาตุลูกโลกนั่นเองนะคะ